วัดพระธาตุลำปางหลวง ตั้งอยู่ในเขตตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณ 18 กิโลเมตร ตัววัดตั้งอยู่บนเนินสูง มีบันไดนาคทอดขึ้นสู่ตัววัด
กลองหลวงปู่จาตีมายามเจ้าเสียงเด้งเร่งเรา ฮับรุ่งอรุณ เสียงเทศฟังธรรมชี้นำเนืองนุนผู้บุญก้ามจุนองค์พระธาตุลำปางหลวง ศรัทธา พี่น้องพ้องชนตั้งหลายตึงหญิงตึงใจ แต่งย่องยอสา วันนี้ปอยหลวงพระธาตุเวียนมาห่มขาวนวลตาดังเทวาในงาน พระธาตุรุ่งเรืองคู่เมืองลำปางสถิตกีลางโบราณเวียงไทย
วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงาม และมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองลำปาง ตามตำนานกล่าวว่า มีมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ราวพุทธศตวรรษที่ 13
น้อมกราบปูจา องค์หินสร้างแปลงปั้นแต่งพุทธาขอบุญญาสถิตอยู่คู่ฟ้าดิน ประตูโค้งเลอล้ำนาชม เจิมอินพรหมเสกสรรปั้นแต่งมา ลวดลายเล่าเรื่องด้วยเทวา เฝ้าหักษาประตูเวียงเมืองโบราณ
วัดพระธาตุลำปางหลวง มีพุทธสถานที่น่าสนใจได้แก่ วิหารหลวง ซึ่งเป็นวิหารขนาดใหญ่ เปิดโล่ง มีกู่บรรจุพระเจ้าลานทอง เป็นประธานของพระวิหาร หลังพระวิหารมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่รั้วทองเหลือง รอบองค์พระเจดีย์ มีรูกระสุนพื้นที่หนังทิพช้าง
เขียนบาเก่านั้นยังคงอยู่ลาย
ดินเท้ามหายศปรากฏอยู่
นาคตัน กำยันวิหารหลวงเลิศแล้วทั้งปวงซุ้มทองผ่องใส พระเจ้าละ
บันไดทางขึ้นด้านหน้าออกแบบเป็นรูปมังกรคล้ายพญานาค ทั้งสองข้างบันได เชิงบันไดมีรูปสิงห์ปูนปั้นขนาดใหญ่สองตัว สร้างในสมัยเจ้าหอคำดวงทิพย์ เจ้าผู้ครองนครลำปาง